สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกๆวันนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆพระเดิมๆเลยครับ เดี๋ยวพวกพี่ๆรอรอรอชมได้เลยว่าพระบ้านๆจริงหรือเปล่า หรือผมพูดโม้หรือยังไงพี่คอยดูเอาเองก็แล้วกันครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นพระเนื้อดิน ไม่ทราบที่แถว แถวแถวภาคภาคไหนเขาเรียก คล้ายๆเนื้อซุ้มกอครับ พระแถวกำแพงเพชรไหมครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าครับ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่เก่ากึกเลยครับ องค์นี้ขอพันสองครับ บางองค์ก็อาจจะมีราคานิดนึงนะครับ แต่ของผมชัดเจนอยู่แล้วครับ แล้วสมมติผมนำเสนอยังไงคือผมจะส่งตามที่ผมนำเสนอเลยครับ ต่อไปเป็นพระไพรีพินาศครับ พี่ดูเนื้อ ดูความเก่าดูคราบน้ำทองครับ ดูด้านหลังครับ มือจะสั่นหน่อยนะครับ อุดกิ่งใหญ่ด้วยนะครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่ครับ เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออะไร ไม่รู้เนื้ออะไรเนื้อดำๆครับ พิมพ์อะไรคมชัดลึกนะครับ คมมากเลยครับ องค์นี้ขอพันร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นอนุมานครับ ไม่ทราบที่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ เก่ากึกเลยครับ อาจจะองค์ใหญ่หน่อยนะครับ ปาไปทั้งบูชาได้เลยครับ เก่าๆมากเลยนะครับ รอยลานรอยอะไรครับ อนุมานนี่ขอพันห้าครับ แล้วก็ต่อไปครับ เป็นพระสังกัจจายหุ้มบาทครับ เนื้อเนื้อเนื้ออะไรปะ เนื้อสนิมแดงไหมครับ พี่ดูออกแดงๆครับ แต่เก่ากึกเลยนะครับ น่าจะสมัยนู้นนะครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูกรอบก็เป็นต่อแล้วครับ ดูกรอบครับออกจะเหลืองนะครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่ง ไม่ทราบที่ครับ กิ่งจปรไหมครับ พี่ดูด้านหลังครับ นี่ครับ ไม่รู้ปีไหนรุ่นไหนนะครับ แต่เป็นกิ่งจปรแน่ครับ มีโค้ดด้วยครับสี่ศูนย์ห้า ถ้าอย่างนี้เก๊ไม่รู้ว่ายังไงแล้วครับ ถ้าคนเก๊ คนทำเก๊ทำได้อย่างนี้ก็สุดยอดนะครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน อาจจะไม่สวยนะครับ แต่เก่าเดิมๆเลยครับ พี่ดูเนื้อดูธรรมชาติครับ เป็นหลังหนังสือครับ พระเก่าดูง่ายโกหกกันไม่ได้เลยครับ พระเก่าเดิมๆครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เป็นเนื้อทองเหลืองครับ อาจจะสึกหน่อยนะครับ ถ้าพระไม่ดีจริงไม่สึกหรอกครับผมว่า เพราะใช้จนช้ำเลยพี่ดูครับ ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอพันร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระลีลาเนื้อดินครับ พี่ดูเนื้อดินเก่าครับ องค์ไม่ใหญ่มากนะแขวนคอพอดีเลยนะครับ องค์นี้ขอหกร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ ไม่ทราบที่นะว่าที่ไหน แต่เก่ากึกเลยครับ พี่ดู ถ้าคนทำเก๊ทำเก่าได้อย่างนี้ก็สุดยอดครับ ดูเป็นธรรมชาติครับ พี่ดูครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระปากน้ำรุ่นหกครับ พี่ดูธรรมชาติของพระ อยู่ในกรอบนี่ด้านหลังเขียน พระไตรปิฎกครับนั่นไง อ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่พี่ดูธรรมชาติครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระ กรุเล็บมือนางอะไรเนี่ยครับ ถ้าผมจะไม่ปิดนะครับ พี่ดูพิมพ์ทรงครับคมชัดนะครับ คาบกุเลยครับ ดูด้านหลังครับ คาบกุยังมีเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับมือสั่นหน่อยครับ พี่ดูคาบกุ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระอุปคุตครับ เป็นเนื้อสำริดครับ พี่ดูเนื้อสำริดครับดูความเก่าครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยรอยเขาปั้นแปะไว้ครับ ดูครับ เนื้อสำริดที่เก่านะครับ องค์นี้ขอพันสามครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดปะโกะปีศูนย์แปดครับ พี่ดูเนื้อทองเหลืองครับดูความเก่าครับ ความเก่ามันโกหกไม่ได้ครับ อาจจะช้ำสักนิดนะครับ พี่ดูครับ แต่นี่มันอยู่ตรงนี้ครับมีรอยจานด้วยครับ องค์นี้ขอพันห้า ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด เนื้อทองแดงครับ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ โอ้วัดช้างง่ายเลยครับแต่ไม่รู้ปีไหนครับ นี่ไงครับ ศูนย์แปดครับ วัดไสโสพลทิมพระอาจารย์ทิมครับดูตัวตัดครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนแม่อย่างนี้ แต่พี่ดูความเก่าครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระแถวลำพูนนะครับ ดูเม็ดเป็นเม็ดเลยครับคมกิ๊บ พระรอดครับนี่ไงปีสามห้าว่าอะไรครับมีโค้ดด้วย องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวด ปั๊มซ้ำครับ แต่พี่ดูเนื้อดูเนื้อหาดูความเก่าครับ เก่ากึกเลยครับพระ หิ้งเดิมๆเลยครับ พี่ดูครับ ด้านข้างครับ ดูด้านหลังครับ ถ้าใครทำความเก่าได้กันนี้สุดยอดครับ นั่นไงรอยช่อครับ องค์นี้ขอพันหกครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ พี่ดูความเก่าครับ ดูด้านหลังครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ องค์เล็กนิดเดียวนะครับ สายเหนียวครับ พี่ดูดูด้านในครับ อยู่ในกรอบ หลังปิดด้วยนะครับ องค์เล็กนิดเดียวพิจิตรเม็ดข้าวเม่า องค์นี้ขอแปดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูคราบขี้เบ้าครับ พี่ดูเก่าไหมครับดูเนื้อครับ ผมส่องให้พี่ดูชัดๆกันเลยนะครับ ผมไม่ได้กักเลยนะครับ เดี๋ยวหาผมหลอกลวงเห็บ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันครับ พระบ้านๆนะครับ ดูด้านข้างครับ มีด้านก้นด้วยนะครับนั่นไงครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นพระหลวงพ่อกวยครับ เป็นเนื้อดินครับ องค์นี้ขอหกร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองครับ พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ เก่ากึกเลยนะครับ ความเก่ามันทำไม่ได้ครับ ดูง่ายนะครับ พระเก่ากับพระใหม่ผมว่า องค์นี้ขอพันสามครับ และมาพบองค์สุดโอ้ย ขออภัยครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดพิมพ์บีครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูคราบขี้เบ้าตามซอกครับ เก่ากึกเลยนะวงนี้ นั่นไงครับ ดูรอยดินเบ้ายังอยู่เลยครับ แล้วมาดูช่อด้านล่างครับ นั่นไงครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์หกสาม ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ ครับ สมมติถ้าผม พูดจาไม่เพราะหรือ ไม่ถูกใจพี่ผมก็ขออภัยด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ